เอ้ยเล่เอ้ยนอ เล็ดเล่ต้องตัง ซอยห้างเคืองลาคำนี้เอ้ย เอ้ยเล่เอ้ยนอ ปอตอตีตาลำอายลายเม เลหักคอดนางเอ้ยซ้อนเลยยอดอายปอนหน่อยเสเปิ้นกอดอ่อนนางเลนอ เอ้ยเลเอ้ยนอ ปอตอตีสามเลปาหอมนี่เอ้ยกับมอนกีอา น้องนั่งถ่ายปีอุ่นน้อยไหลจงนานเลเน เอ้ยเลเอ้ยนอ เต นี่คุณเลพันแสง ของว่ามีเลโตโก เลเน มา พบอายยอดห่างปอนเปิ้นผาสามตอนนี้เอ้ย เอ้ยเลเอ้ยนอ เต นี่สามเลคำนางลีวายทางใจ แทงเลเน เต นี่อายปีนห่างเมเลสิบสามเลสิบสี่นี่นอ โซ เลวอใจ ปีนเลสังเส ยังลีปาเลปินห่างเลเน นา พบอายงามจังปีก้อยบอกแสงแทนต่อเน ลักเลแลมใจ ปีก้อยต่อสืบนางมาเทงลอเน ติดเลลังหลาอันอ่อนแอนก้อยนิ่มอยู่ฟังใจ เลเน
โอ้ยแลโอ้ยดอ นางแลเฮยนางจับเกินแลเจ้าก็แสงปีแลเฮยสูมนางเอ้ยสังแลมาจับก็กันหนังก็โหกายแลกินกุ้งแลเท่าเอ้ยสังก็มาสุมแลกันหนังก็ที่สูมเมืองวัง ปีเอ้ย สังและมาสุมและกันหนังอันปาคำและปืนปล่อยสังและมาสุมและกันหนังก็มาคอยปาทูแลเนื้อ โอ้ยแลโอ้ยนอนางแลเฮยนางสังแลมาสุมแลกันหนังที่ขายโคแลในกาดสุมแลกันหนังฟ้าสาดไตงอมสังมาสุมกันหนังกันงองอันไตหอ ปางนี่ครับอยู่ก่อไปน้องยอดอ่อนแจนเมืองเลนอ โอ้ยแลโอ้ยนอสังแลมาสุมแลกันหนังตีกองก็แลไตลุยสังแลมาสุมแลกันหนังตีหูกุยแลหวานแตกแลเนื้อสุมแลกันหนังแลก็แปกลุงยองสุมกันหนังก้อนกำตุยเท่าและอีนางจางตานนางนี่เตียวฟ้าหวานสายวัดปอลึงนางนี่เตียวกองมึงสายแดดปอมาตอกสายแลดทองไปน้องแอมแดดเทนเทนปีมาลินตาลู สองหูสัมมาเตอต่างตุ้ม ต้องรู้หนามุนไว้ทุกมุนกลางใน ตาหันไฟ นี่ซ้ำมีกำสักใสแลนอ โอ้ยแลโอ้ยน้อมเดี๋ยวแจนลาแสงขึ้นปิดปิงทามปีแก้วฟางนี่ปีก็ลีใครบอกลาเล่าแค่วนิ่มติดฟังใจ ต่อเนื้อ โอ้ยแลโอ้ยนอนางเฮยนางปีก็มาเอาเมและโตตนสิบสามอีเท่าเอ้ยปีนี่ต้องรู้มันนี่ขึ้นขี่เบาต่อลายมันนี่มักอยู่หลายเลนป่า มันนี่กันว่าหนึ่งเขาแล้วกอมจางต้องขา มันนี่มาเขาแล้วก็เว้าต้องใจข้า มันนี่กันและแปงขาบเขาเอากากยือหูมา มันนี่ไปหาปูและปลาในนั่นไว้คืนปอกเต่า เสว่าเขาป่าไม่กอกบ่าวมือจอมนั่นแล้ว โอ้ยแหละโอ้ยนอเสปอเหินเปิ้นติกมอนฟุมโหยแสงอีนางก็อยู่ใจแลอีหลาสานฟุ้งเหมือนเผาเบิงหน้า ป้าปินกังแลเมา ปีก็สะปล่อยมันแฟดห่างแก้วงามจ้างยอดอีจอมเมืองปีเอ้ย โอ้ยแหละโอ้ยนอนางเฮยนางปีก็มาเอาเมและตัวโถนสิบสี่เท่าเอ้ยแขนจึงดีแด่ถึงเท่า มันนี่เบาใจเท่าศพย่อยอยู่เฮินมันนี่เบาใจเท่าขาเจินกินฟินมันเบาใจเท่าขี่ฟินกินยา มันนี่เท่าก็หาปูหาปลานี่เท่าอาลาเฮดเวกปีลีไข่โอดหือเปิ้นโหคอยฟังข่าวสิบสี่เม แลเนอ เบาใจลอเลอายเตกำน้ำบา ลาเต็งเตก็เป็นอีหวานจริง จ้าที่เป็นกุนยิ่งตานกันจูก็ปีเอ้ย โอ้ยแหละโอ้ยนอปางในปีแลมาครับอยู่ก่ออีเท่าน้องจองอีตึกเมไหลเบาเนอ ตามใจปีปึ้งมุกปึ้งใจ มีกาหน่อยแจนเมืองเมจางเก่า เส ว่าปีไหลเงาลอกไม้กอมแผดปอสองน้องหักอายเมข้าวของฟ้องฟูปีเอ้ย โอ้ยแหละโอ้ยนอนางเฮยนางตามวกเจ้าแลคำปีตามใจนางเอ้ยตามใจนำไปปีใครไหลกาตั้งเนื้อตามใจเฮอแลเตใครไหลหล่อลุงตั้งใจ ตามใจอายอุ่นแก้วตัวน้อยใครกาจอมนางและน้องหักอายเมเท่าที่สร้างวางปีเอ้ยกันว่าลงเสนี่น้อยหนึ่งขอลาสืบไป น้องหักอายแสงก้อยสืบใจไป ต่อเนอ
เอ้ยเล่เอ้ยนอ เล็ดเล่ตองต่าง ซอยห่างเคิงลายเม นี่เอ้ย เอ้ยเล่เอ้ยนอ ตามเล่ใจนางใครไหลเล่ห้องเมืองไกลเอ้ยตามเล่เปิงแสงใครขี่เฮอลองต่างเล่เนอตามเล่ใจหลางามจังสังไข่มังเล่งอนปอกแป้งหน้า ปีเอ้ยแสงสังไข่มังเล่ปลาเค็มเล่ปลาเล่าก็ลีแป้งให้ ขาวเล่เนอ เอ้ยเล่เอ้ยนอ ตามเล่ใจนางนี่เอ้ยแสงสังไข่ผ่านน้ำแตงแป้งเจิกแน่เน น้องสังไข่ผ่านเจิกปอแลงมาแตงแฟงเจิกโส เลเน กันเลปีลีโกลาอีเท้าน้องก็ขอหางแม่ ตายโลเน เอ้ยเล่เอ้ยนอ ป่าตาฟื้นตาโห น้ำคุณน้องใส ตอนนี้เอ้ยอายเลปีอุ่นเล้าใจ นี่เอ้ย เอ้ยเล่เอ้ยนอ เสวาตกสนเก่งเล่ไข่นางไปเล่ปีนไปเล่เฮินอายเกินเด้อปีเอ้ยน้องก็เว้าเหตุเล่เหมือนเขา แอวเมืองเว้าเหตุสางเล่เนอน้องลีอยู่สั่งเอฟปีเต้าเล่แป้งเมกเหตุการเล่เนอน้องเล่เว้าอ่างว่าขันเบอร์เลินนกเล่มีเล็ดในเล่เนอน้องก็เว้าอ่างว่าขันเบอร์เลินเป็ดพูนมี เล่เนอ เอ้ยเล่เอ้ยนอ กันเล่บุญเล่ปันปีก่อนขอ นี่เอ้ยโซเล่วนาง ก็ อยมาลบไหลต้อยจอมอายแน่แน่แสงก้อยป่าทุ่งหอขาวปุกน้อยแลลบไหลจอมใจ แน่แน่ ก็และกะตีบอันเก่งไข่ขึ้นเบาปึงกาลา เตอนี่ลาเลโตให้ก็ตันพี่ใจเอ้ย เอ้ยเลเอ้ยนอ เสียงนี่เสวาน้องก็ลีทีเลทอโต นางเลอยู่เยี่ยมก็ปีเต่าเลเน ก็เลกะเป่าเลเล็บสวยเซลสาบมินข้าวเลเน เตอนี่นอใจเอ้ยเสียงปอกกาข้าวข้าวใน เงือต้องใจ หนึ่งเตอ เลเน กืดเลเพอนางอีเท้าน้องเบาซ้อมกึ่งแหงใจ เลเน เตอ นี่เก่าอันม้อยใจปีไกวกา เลเกินกายลอเน มาเลปอไป อันม้อยใจ ปีไกวกายเกินมา ตอนเน